ปาเจราจริยาโหติคูนุต ท่านประทานความรู้มาให้อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดีก่อนจะนอนสวดมนต์ บุญคุณจะต้องเือถูนเอาไว้เนื่อกล่าวท่านสอนสอนเราอบรมให้เราไม่เว้นท่านผู้ชิดไม่คิดถึงความอยากเย็นสอนให้รู้จักเจริญเฝ้าแนบเฝ้าแนบไมีได้อำกรเพระคุณที่สํา แต่ว่าใครโนใครเรียกเลยครูวไว้ว่าเป็นเรื่องจังถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็น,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 นว่าผิดทลาดมีใครใน